How you doing, lady? Thanks.
สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ Teddy TV พาสปอยหนังเรื่อง The Hitchhiker หนึ่งในหนังรวมเรื่องสั้นชุด creepshow ในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด กับเรื่องราวของหญิงสาวที่กำลังขับรถกลับบ้านทว่าระหว่างทางเธอกลับเหม่อลอยจนเป็นเหตุได้ขับรถไปชนชายผิวสี เพราะกลัวความผิดจึงขับรถหนีโดยไม่ยอมลงมาดูผู้บาดเจ็บแม้แต่น้อย ก่อนพบว่าศพบนถนนรายนั้น มันได้ไล่ตามเธออย่างไม่ยอมลดละ และหมายพรากชีวิตของหญิงไร้น้ำใจ ให้ตายตกไปตามกัน เปิดเรื่องมาที่หญิงมากตัณหา แอนนี่แลนซิง นักธุรกิจหญิงชาวไมเนอร์ เธอนอนกกอยู่กับชู้ลับที่คบหากันมานานแสนนาน เมื่อตื่นขึ้นกลางดึกจึงพบว่าตัวเองทะเลทลายเกินไปแล้ว แอนนี่ตระหนักได้ว่าเธอมีเวลาเพียงแค่สิบห้านาที ก่อนที่จอร์จสามีทนายความของเธอจะกลับมาถึงบ้าน จิโกโร่รู้สึกเสียดายที่มีเวลาอยู่กับเธอน้อยเกินไป แต่ก็เข้าใจเพราะมันอาจเป็นชนวนเหตุลุกลามนำไปสู่การหย่าร้างของทั้งคู่ เนื่องจากสามีของแอนนี่ร่ำรวยเป็นอย่างมาก จึงทำให้เขาได้รับผลพลอยได้จากการสำเร็จความใคร่ให้หญิงไม่รักดี หลังกล่าวคำอำลาเสร็จสิ้น แอนนี่กระโดดขึ้นรถอย่างไม่รีรอ รีบบึ่งกลับบ้านซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายไมล์ในใจว้าวุ่นอยู่กับการสรรหาคำแก้ตัว เหลือเวลาเพียงแค่เจ็ดนาที สามีของเธอจะกลับมาถึงบ้าน จอร์จคงไม่ชอบใจแน่ หากรู้ว่าเมียตัวเองหายตัวไปในยามวิกาลเธอใช้เส้นทางหลักในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยแสงสี ตัดผ่านออกไปยังถนนย่านชนบท จุดบุหรี่สูบแก้ง่วง และเพื่อลืมความหวาดกลัวบนถนนอันมืดมิด แต่แล้วบุหรี่มวนนั้นนำพาไปสู่เหตุการณ์สะเทือนขวัญ เมื่อมันร่วงหล่นจนลวกแผ่นขาขาวๆ แอนนี่ที่แสบร้อนไม่มีสมาธิควบคุมรถได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทางลาดชันทำให้รถเสียการควบคุม เธอแก้ไขด้วยการหักเลี้ยวไปมา จนท้ายที่สุดก็หยุดลงด้วยการชนร่างของชายคนหนึ่ง เมื่อสติกลับคืนมา ก็พบว่าตัวเองกลายเป็นฆาตกรอย่างไม่ตั้งใจ เห็นได้ชัดว่าชายที่นอนกองอยู่บนพื้นคือคนไร้บ้าน ที่มายืนโบกรถอย่างน่าสงสาร หวังพึ่งไปลงที่เมืองข้างหน้า แต่กลับต้องกลายเป็นศพให้กับความประมาทของคนที่ไม่มีความรับผิดชอบบนท้องถนน แวบแรกแอนนี่ตัดสินใจลงไปดู แต่คิดไปคิดมารังแต่จะทำให้เป็นเรื่องยุ่งยากเสียเปล่าๆไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ด้วยซ้ำกล้องวงจรปิดก็ไม่มี เพราะไม่อยากกินข้าวแดงในตาราง เธอจึงบึ่งกลับบ้านและทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทิ้งให้ชายไร้บ้าน นอนจมกองเลือดอย่างน่าเวทนา เวลาต่อมาจอร์จที่เพิ่งเลิกงานและกำลังเดินทางกลับบ้านก็ได้บังเอิญเจอศพนอนกองอยู่กลางถนนโดยหารู้ไม่ว่าเมียตัวเองเป็นคนก่อเรื่องผู้คนที่ขับรถไปมาระหว่างทางจึงพร้อมใจกันลงมาช่วยเหลือขณะที่จอร์จโทรแจ้งตำรวจประสานงานให้รีบมายังจุดเกิดเหตุอย่างเร่งด่วน อีกด้านหนึ่งแอนนี่ขับรถอย่างใจเย็นเมื่อรู้ว่าตัวเองออกห่างจากที่เกิดเหตุมาหลายไมล์แล้วแม้ในใจจะว้าวุ่นเพียงใดแต่เรื่องกลับบ้านให้ทันก่อนจอร์จจะมาถึงสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดในโลกเมื่อขับรถไปได้ระยะหนึ่งดูมันผลกรรมจะตามสนองทันตาเมื่อเธอเห็นชายไร้บ้านที่แน่ใจว่ากลายเป็นศพไปแล้วมายืนโบกรถหน้าตาเฉยแอนนี่ที่ไม่แน่ใจว่าตาฝาดไปหรือไม่จึงจอดดูให้แน่ใจแต่แล้วก็ชัดเจนขึ้นเมื่อมันโผล่หน้ามาทักทายที่กระจกข้างในสภาพเปียกชุ่มไปด้วยเลือดแอนนี่ที่ตกใจสุดขีดจึงรีบถอยรถอย่างร้อนรนแต่เพื่อความแน่ใจจึงลองจอดดูอีกครั้งและคิดว่าตัวเองต้องหลอนไปแล้วแน่ๆศพที่ไหนจะลุกขึ้นมาเดินได้ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือบางทีความรู้สึกผิดต่อสามีจึงทำให้เธอมองเห็นสิ่งต่างๆที่เป็นไปไม่ได้ท้ายที่สุดชายไร้บ้านก็ตามมาแสดงให้เห็นว่ามันคือเรื่องจริงไม่มีใครหนีความผิดที่ตัวเองก่อไปได้หรอกพยายามฉุดหญิงสาวผ่านซันรูฟที่เปิดอยู่อีกฝ่ายจึงกดปิดทำให้หนีบมือของชายไร้บ้านจนส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนออกรถโดยไม่สนใจว่าจะมีใครติดสอยห้อยตามไปด้วยแม้มันจะก่อกวนเธอด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยแผลฟกช้ำและพยายามขัดขวางให้รถเกิดอุบัติเหตุทว่าแอนนี่เลือกโต้ตอบด้วยการขับรถพุ่งเข้าไปในพงไม้หวังให้ของแข็งฟาดหน้าจนร่วงลงจากรถท้ายที่สุดไอเดียสร้างสรรค์ก็ทำให้สิ่งที่ตามรังควานร่วงไปสมใจแม้ว่ารถของเธอจะพังยับเยินแต่แอนนี่คิดว่ามันกลายเป็นข้อดีที่จะทำให้สามีเชื่อสนิทใจว่าทำไมเธอถึงกลับบ้านช้าเพื่อจะได้อ้างว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นระหว่างทางอย่างไรก็ตามเธอยังคงสับสนและตกใจกับเหตุการณ์ชวนหลอนที่เกิดขึ้นขณะหายใจไม่ทันทั่วท้องแอนนี่ก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างเธอจึงหยิบปืนในเก๊ะมาป้องกันตัวชั่วอึดใจชายไร้บ้านก็โผล่หน้ามาอีกครั้งกับคำพูดที่ว่าขอบคุณที่ให้ติดรถมาด้วยนะคะคุณผู้หญิงแอนนี่ที่ตกใจสุดขีดสาดกระสุนใส่หลายนัดโดยไม่ลังเลเมื่อกระสุนหมดจึงถีบร่างบอบช้ำลงไปนอนกองกับพื้นแวบแรกเหมือนเธอจะขับรถหนีไปแต่ก็นึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวมันก็ตามมาอีกจึงตัดสินใจถอยหลังมาเก็บงานให้เรียบร้อยเหยียบร่างนั้นซ้ำไปซ้ำมาอย่างเลือดเย็นเมื่อแน่ใจว่ามันตายคาทีจึงขับรถหนีไปพร้อมกับน้ำตาพร่ำเพ้อไปมาราวกับคนบ้าก่อนที่คนโบกรถจะปรากฏตัวขึ้นหน้าฝากระโปรงพร้อมกับป้ายที่ชูบอกว่าแกฆ่าฉันแอนนี่สูญเสียการควบคุมรถอีกครั้งจนออกนอกเส้นทางหญิงสาวที่เริ่มรู้สึกรำคาญจึงพาร่างนั้นไปชนเข้ากับต้นไม้ ชนซ้ำไปซ้ำมาเป็นสิบรอบ ซึ่งการชนครั้งสุดท้ายทำให้หัวเธอโขกเข้ากับพวงมาลัยจนสลบเหมือดไปด้วย ชั่วอึดใจแอนนี่ก็ฟื้นขึ้นมาในสภาพงัวเงีย เมื่อไม่เห็นศพของคนไร้บ้าน จึงเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดอาจเป็นฝันร้าย แต่ทำไมภาพหลอนเหล่านั้นมันจึงสมจริงเหลือเกิน หญิงสาวขับรถออกไปด้วยความสับสน ผ่านป่าสนที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ จนท้ายที่สุดก็กลับมาถึงบ้านได้อย่างปลอดภัย ไม่มีอะไรอบอุ่นไปกว่าที่พักอาศัยหลังนี้อีกแล้ว แอนนี่รู้สึกโล่งใจที่ตัวเองมาถึงก่อนจอร์จแต่กลับรู้สึกผิดหวังที่เรื่องราวทั้งหมดมันไม่ใช่สิ่งที่เธอหลอนไปเอง เมื่อพบว่าชายไร้บ้านยังคงเกาะรถเธออยู่เช่นเคย มันคลืบคลานเข้ามากระซิบข้างหูด้วยคำพูดเดิมๆขอบคุณที่ให้ติดรถมาด้วยนะคะคุณผู้หญิง ก่อนที่ประตูโรงรถจะปิดตัวลงไปพร้อมกับลมหายใจของเธอ เมื่อจอร์จกลับมาถึงบ้าน เขาสังเกตเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับรถของแอนนี่ จึงเดินเข้าไปตรวจสอบ และต้องพบกับเรื่องน่าใจหาย ภรรยาของเขาเสียชีวิตในรถด้วยสารพิษคาร์บอนมอนอกไซด์ที่สูดดมเข้าปอดจำนวนมาก พร้อมกับป้ายเปื้อนเลือดที่เขียนเอาไว้ว่าโดเวอร์ ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของชายไร้บ้าน ที่ต้องการติดรถไปลงในตอนแรก แล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง The Hitchhiker หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าอุบัติเหตุเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันได้คาดคิด ยกตัวอย่างเช่นหากพลาดพลั้งขับรถชนใครสักคนจะลงไปนอนกองอยู่บนพื้น จุดนี้นี่แหละครับที่คาบเกี่ยวระหว่างฆาตกรรมและไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งหากแอนนี่ตัดสินใจเดินลงไปดูตั้งแต่ตอนแรก เรื่องนี้จะกลายเป็นอุบัติเหตุทันที แม้จะเกิดขึ้นจากความประมาทก็ตาม แต่มันก็แสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำผิด กลับกันหากเลือกขับรถหนีโดยไม่สนใจใยดีผู้บาดเจ็บ นั่นก็ไม่ต่างอะไรกับการฆาตกรรมอย่างจงใจ และบทสรุปของ The Hitchhiker ก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าไม่มีใครหนีความผิดที่ตัวเองก่อขึ้นได้ แม้ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น แต่ตัวเองนี่แหละครับที่รู้ดีอยู่แก่ใจท้ายที่สุดก็ต้องชดใช้ด้วยขั้นตอนทางกฎหมาย หรือแม้ว่าอาจจะหนีรอดไปได้ แต่ก็ไม่พ้นถูกกฎแห่งกรรมตามเล่นงานไปชั่วชีวิต The Hitchhiker กำกับและเขียนบทโดยไมเคิลกอนิกจากค่ายผู้ผลิตหนังสุดหลอน New World Picture ท้ายที่สุดคลิปสปอยเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้รับอรรถรสของหนังแบบผิวเผิน สามารถรับชมความรู้สึกของตัวละคร และความหลอนของบรรยากาศกับหนังต้นฉบับได้ทาง Creepshow หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญก็อย่าลืมกดติดตามและแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดหลอนก่อนใครติดตามอัปเดตข่าวสารและพบปะพูดคุยเรื่องหนังได้ทาง Facebook ลุงเท็ดสปอยหนังและแฟนเพจ TEDDY TV